ทีนี้เวลาเราจะปลดแมกกาซีนพลิกปืนนิดนึงนะครับ กด ปุ๊บปลดหลุดออกมาแล้วเห็นไหม เวลาจะใส่แมกกาซีน ตบกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งปืนตรง ล็อก เจ้าตัวแท่นพาดตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่น 2 ที่ผมได้ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ทำมาเสริมสำหรับพี่น้องสมาชิกที่ชอบเล่นปืนพวกทรง AR ก็คือทรงพวกหุ่นสงครามแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก CMMG Colt Tippmann หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทรง AR แบบนี้นะครับสามารถวางได้และใช้ได้หมดเลย พวกปืนชนิดเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก CZ Luger หรือว่า เป็นพวก PCP ก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีปืนหลายกระบอกนะไม่ว่าจะเป็นพวกปืนลม PCP ปืน CZ Luger แล้วก็เป็นพวก AR อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้ตัวเดียวจบเลย Luger นะครับ 10/22 10/22 นะก็วางเหมือนเดิมนะ นี่นะครับประมาณนี้เลยเนาะเจ้าตัว Luger นะครับก็วางได้ปกติเหมือนเดิมเนาะ LRP ตัวนี้พันท้ายใหญ่มากนะครับก็ยังสามารถ วางได้เหมือนเดิมเห็นไหม สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตพาพี่น้องสมาชิกทุกท่านเนาะมาดูเจ้าตัวแท่นพาดตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่น 2 ที่ผมได้ทำขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้ทำมาเสริมสำหรับพี่น้องสมาชิกที่ชอบ เล่นปืนพวกทรง AR ก็คือทรงพวกหุ่นสงครามแบบนี้นะครับย้ำว่าตัวนี้เนาะใช้ได้กับปืน AR ทรง AR ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก CMMG Colt Tippmann หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทรง AR แบบนี้นะครับสามารถวางได้และใช้ได้หมดเลยเนาะส่วนพวกปืนชนิดเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก CZ Luger หรือว่า เป็นพวก PCP ก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีปืนหลายกระบอกนะไม่ว่าจะเป็นพวกปืนลม PCP ปืน CZ Luger แล้วก็เป็นพวก AR อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้ตัวเดียวจบเลยเนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูที่เจ้าตัวแท่นพาดเลยว่าผมอัปเกรดอะไรยังไงบ้างนะครับจุดแรกเลยจะเป็นตัวนี้เนาะ ช่วงความยาวตัวนี้ผมต่อยาวขึ้นนิดนึงนะเพื่อที่จะให้เจ้าตัวแมกกาซีนเนี่ยเขาไม่ชนกับตัวเหล็กโครงเหล็กด้านล่างนะครับตัวนี้เราดันขึ้นมาเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้แม็กยาวใช้แม็กสั้นไม่เท่ากันเนาะถ้าเป็นแม็กสั้นเนี่ยมันใช้ได้อยู่แล้วสบายๆแต่ส่วนมากเลยนะพูดตรงๆว่าส่วนมากเลยจะใช้กันเป็นแม็กยาวเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องดันตัวนี้ขึ้นมา ส่วนจุดที่2นะครับจะเป็นตัวนี้ผมจะบากไว้สำหรับ เป็นร่องให้แมกกาซีนลงไปข้างล่างนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยมันจะตรงมาอย่างนี้เลยมันจะไม่สามารถใส่ตัวแมกกาซีนได้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าจะติดแมกกาซีนนั่นแหละเนาะแล้วก็จุดนี้จุดที่3จะเป็นจุดที่เรายืดออกมานะครับเพื่อที่จะให้มันรับกับพานท้ายแบบยืดหดได้เนาะตัวนี้นะครับมันสามารถใช้ได้ทั้งท้ายแบบแต่งแบบนี้เลยเนาะท้ายแม็กพูแล้วก็เป็นพวกท้ายตัวนี้ก็ใช้ได้ท้ายเดิมนะอันนี้คือเดิมโรงงานเลยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือท้ายเต็มนะครับที่แบบสไลด์ไม่ได้นะพวกทรงปืน รุ่นเก่าๆอย่างพวก M16 อะไรพวกนี้ก็สามารถวางได้นะครับเป๊ะๆเลยเนาะ ก็เป็นจุดที่ผมอัปเดตขึ้นมา 3 จุดเนาะส่วนรูตรงนี้สังเกตดูนะ2รูตรงนี้นะครับก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมเนาะไม่ได้หนีไปไหนนะครับก็ตัวนี้สามารถปรับระดับเจ้าตัวนี้มาไว้ด้านหน้าสุดหรือตรงกลางก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้รับกับเจ้าตัวพันท้ายปืนรุ่นเดิมๆเป็นพวก CZ Luger อะไรเงี้ยก็วางได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตวางเจ้าตัว AR ตัวนี้ให้ดูเลยแล้วกันเนาะตัวนี้เป็น CMMG นะ อึ๊บโอ้หนักกว่า <laughs> นี่เห็นไหม นี่นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้เนาะเห็นไหมสังเกตดูนะมันจะไม่ติดด้านล่างเลยนะครับตัวนี้เป็นแม็กยาวนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมใส่เจ้าตัวยางรองกระแทกไปด้วยเนาะมันจะยาวกว่าปกตินิดนึงจริงๆมันจะอยู่ประมาณนี้ นะครับก็ยังไม่ติดนะนี่ขนาดใส่ยางรองไปแล้วเนาะทีนี้เวลาเราจะปลดแมกกาซีนพลิกปืนนิดนึงนะครับกด ปุ๊บปลดหลุดออกมาแล้วเห็นไหม เวลาจะใส่แมกกาซีน ตบกลับเข้าไปนะครับแล้วก็ตั้งปืนตรง ล็อก แบบนี้เลย นี่นะครับก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยเนาะอ๋อลืมไปลืมโชว์อีกนิดนึง พันท้ายนะ ถ้าโดยปกติเนี่ยนะครับ เวลาที่เราใช้ปืนเนาะคือแต่ละคนอะความยาวของแขนมันไม่เท่ากันก็จะปรับประมาณล็อก2ล็อก3ล็อก4อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ถนัดนะครับแต่เวลาใช้กับเจ้าตัวแท่นพาดตัวนี้ผมแนะนำให้ปรับล็อก2มันจะพอดีเลยนะครับถ้าปรับล็อก3ล็อก4เนี่ยมันจะเลยไปหน่อยพอทีนี้มันเลยปุ๊บมันทำให้ เจ้าตัวแม็กเนี่ยมันตกลงด้านล่างเยอะเกินนะครับหรือมันจะวางไม่ถนัดวางไม่นิ่งเอาง่ายๆเลยนะครับ อ่ะประมาณล็อก2อ่ะถ้าล็อกสุดเห็นไหม ด้านหน้าสุดเนี่ยมันจะไม่ติดคือมันจะไม่ติดเจ้าตัวค้ำเลยนะครับ <coughs> ประมาณล็อก1ล็อก2อ่ะกำลังดีนี่อันนี้คือล็อกที่2นะครับ เป๊ะเลยนะ สะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตโชว์เป็นเจ้าตัวพวกCZLRP กับ Luger เนาะมา ตัวนี้เป็น Luger นะครับ 10/22 10/22 เนาะก็วางเหมือนเดิมนะ นี่นะครับประมาณนี้เลยเนาะเจ้าตัว Luger นะครับก็วางได้ปกติเหมือนเดิมเนาะ นิดนึงสำหรับเจ้าตัว Luger ตัวนี้นะครับ body ของพันท้ายเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเล็กนะครับคือถ้าเทียบก็เทียบประมาณพวก CZ จากกัวพวก เทนนิ่งอะไรพวกนี้นะครับคือมันเล็กๆเรียวๆเหมือนกันนะครับก็สามารถวางได้แบบเดียวกันเนาะที่ผมบอกไปอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไม่มีพวก CZ พวกนั้นคือ <laughs> ไอ้ผมมีแต่ CZ ตัว LRP นะคือท้ายมันใหญ่นะครับเดี๋ยวหลายคนจะไม่เข้าใจว่ามันจะวางได้หรือเปล่านะ อ่ะผ่านไปแล้ว Luger นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นี่ LRP ตัวนี้พันท้ายใหญ่มากนะครับก็ยังสามารถวางได้เหมือนเดิมเห็นไหม สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ต้องซีเรียสหรือไม่ต้องกังวลนะครับคือพูดง่ายว่าใครที่มีปืนยาวหลายๆรุ่นหลายๆกระบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก AR หรือว่าทรงพวกไรเฟิลแบบนี้นะครับก็สามารถเอาแท่นพาดตัวนี้ไปใช้รวมกันได้หมดเลยเนาะคือใช้ได้กับปืนทุกรุ่นเลยแล้วก็พวก PCP ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมแต่ว่า PCP ต้องขออภัยเนาะผมไม่ได้มี แบบให้ดูคือเลิกเล่นไปแล้วนะครับปืนเนี่ยผมแกะอะไรทิ้งไปเลยนะ <laughs> คือไม่ได้เล่นนานแล้วนะ สุดท้าย ต้นคลิปที่ผมบอกไปว่าเจ้าตัวท้ายเดิมแบบนี้นะครับของพวก ปืนทรง AR เนาะคือเดิมโรงงานเขาจะแถมมาประมาณนี้นะครับเล็กๆเรียวๆหน่อยมันก็ใช้ได้นะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูมา นี่ลองดูนะ body ประมาณนี้นะครับ วางเข้าไป เรียบร้อยนะครับ ท้ายแบบไหนก็ใช้ได้นะ แล้วก็ย้ำเลยว่าไม่ว่าจะเป็น CMMG Tipman นี่ปืนตลาดยอดนิยมเลยก็สามารถวางได้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกทรง อะไรก็ได้ที่เป็น AR เอาง่ายๆผมก็นึกไม่ออกมันมีเยอะเนาะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับต้องขออภัยด้วยคือผมไม่ใช่เซียนปืนนะ <laughs> ก็สามารถวางได้หมดนะครับประมาณนี้เลยเนาะ <coughs> โอเคนะครับใครที่สนใจเจ้าตัวแท่นพาดเวอร์ชัน2 ตัวนี้นะครับสำหรับ AR ก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะเป็นเวอร์ชัน1 ก็ยังมีให้บริการเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตล่ำลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วยเนาะแล้วก็หลักๆก็จะเป็นพวกกล้องติดปืนในร้านเราเนี่ยมีให้บริการหลายรุ่นหลายราคานะครับสนใจสอบถามมาได้ไปสวัสดีครับ